ครับ มื้อนี้เอารถนะครับ ของไอ้บอยนิตินัยครับ เอาไปส่งอยู่ที่บึงกาฬนะครับ คันนี้เอามาปรับปรุงทั้งคันนะครับ พี่น้องครับ เป็นซื้อมือสองมา แล้วก็เอามาให้ทางอู่ประสิทธิโชคการช่างครับ เช็คระบบทั้งคันนะครับ ก็มีเฮ็ดสีปากให้ใหม่ครับ ฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้ครับ เกลียวดันนะครับ เฮ็ดแต่งเป็นชุดเกลียวคล่องครับ เบาะ แล้วก็เช็คระบบทั้งคันเลยครับ มื้อนี้เรียบร้อยครับ สิได้เอาไปส่งครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ที่บึงกาฬก็แล้วกันครับ ครับ มาฮอดบ้านไอ้บอยแล้วครับ บอยเซกาครับ นี่ กะใช้งบประมาณไปได้ไอ้บอย
โอ้ย มันแสน
แสน
170,000
170,000 เดี๋ยวเราจะค่อยมาเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดอิหยังไปแน่เนาะ
ครับ ครับ
ช่างเด่นกะกำลังสิเอารถลงครับ มื้อนี้ช่างเด่นกะเอาไปจอดให้ครับ ทดสอบเป็นปูนวันแล้วก็ขึ้นหัวเกี่ยวครับ จะได้เงียบ เสียงใบมีดเงียบเนาะ สายพานล็อกคู่ครับ เดี๋ยวให้ช่างเด่นนะครับ อธิบายนะครับว่ารถคันนี้นะครับ ของไอ้บอยเซกานะครับเฮ็ดอิหยังไปแน่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอะไหล่ที่ถอดออกนะครับ นี่ กล่องจุนพูนครับพี่น้องครับ แม่นหมดครับ อะไหล่ที่ถอดออกทุกชิ้นนะครับ ทางอู่ก็สิคืนมาให้นะครับ คืนมาให้แบบนี้นะครับ
ตัวนี้เดี๋ยวมันมีดิน
ช่างเด่นรีวิวรถคันนี้นะครับ ว่าเฮ็ดอิหยังไปเนี่ย
ฮะ พอเห็นอย่างแน่บ่
เฮ็ดหยังไปเนี่ยครับท่าน
สเต็ปไอ้เกี่ยวข้องเกี่ยว
เกี่ยวข้อง
จะมีเกี่ยวดันพลาสเตอร์สายพานคู่ตู้เบาทั่วไปนี่แหละครับ แล้วก็ทั้งคันระบบกับเทียบตั้งแต่พวกสกรูลำเลียงช่วงล่าง ระบบเกียร์ ก็คือนั่นละอะไรที่เปลี่ยนออกครับ
ครับ อะไรที่เปลี่ยนออกมาครับพี่น้อง
เอาอะไรเป็นบรรยายสมัครกลาง
ยังบ่ครบเลยเนาะลืมเอาเกี่ยวมาให้เล่าเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิได้เอามาให้ที่หลังครับลืมมันหลายครับ พี่ หลายอย่าง ก็คือว่าคันนี้พร้อมเกี่ยว
ครับ
เนาะสร้างเด่นเนาะ
ครับผม
ใส่งบประมาณเท่าไหร่บอกได้บ่
ตัวนี้มันตกไปอยู่170,000กว่าบาท
รวมทั้งชุดเกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว
แม่น
ชุดเกี่ยวข้องนี่ก็ประมาณ30,000กว่าบาทเนาะ
ครับผม30,000
ค่าซ่อมทั้งคันนี่ก็สิตกไปอยู่ประมาณ140,000
แสนต้นๆครับ มันก็ประมาณนี้
เปลี่ยนโอ้แทบทั้งคันเนาะไอ้บอยเนาะ ไอ้บอยนี่ซื้อรถมาในราคา370,000เนาะ
แม่นครับ
บัดเที่ยนี่ก็ตัดสินใจเอาไปเฮ็ดเลยเนาะไอ้บอยเนาะ ก็เพิ่มมาอีกเกือบ200,000 <laughs> ตีไปซื้อรถมาประมาณ500,000เนาะ สร้างเดือนปีนี้เป็นยังไงการเกี่ยวของคันนี่
ตัวไหนตัวนี้บ่
ครับ
มันก็
ที่ประเมินเอาไว้กับน้องรถไหม
ก็น้องรถใหม่ครับ
น้องรถใหม่
ก็คือถ้าเทียบกับรถใหม่กับรถใหม่ใช้งานไปประมาณแล้ว500ชั่วโมงประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับประมาณนี้
เรื่องปัญหาจุกจิก ไอ้สปริงขาดลูก roller หลวมยังพวกนี้แท็กหลุดแท็กยังนี่บ่มีแม่นบ่
ภายในปี2ปีนี้บ่ต้องถามครับ คือประมาณว่าประมาณพันกว่าไร่นี่คือบ่มีปัญหาครับ
รับประกันบ่
รับประกัน1ปีครับช่วงล่าง
แล้วช่วงอื่นเด้
ช่วงอื่นก็คือกันครับ ถ้า
ถ้ามี
การรับประกันของทางอู่เนาะแบบเห็ดทางนี้ทางคันเนาะเราจะรับประกันก็คือส่วนที่ถ้าเป็นอะไรก็ส่วนที่เราเปลี่ยนออกกับมันก็มีเบื้องระยะเวลาของที่ทางอู่กำหนดไว้อยู่ สมมติว่าใช้งานไปนี่เนาะสกรูลำเลียง มันดอกจอกมันรูดหรือมันหยังเนี่ย แต่ทางอู่บ่ได้เปลี่ยนออกแต่ลูกค้าก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตัวเฟือง แต่ค่าแรงสิบ่มีแบบนี้
ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้เปลี่ยนออกหมดไง
เอาง่ายๆว่าอันใดที่ทางอูประกอบแล้วมันเกิดความผิดพลาดในการประกอบของเฮานี่ก็คือเฮามารับประกันให้เนาะ
ครับรับประกันให้
แต่ว่าการใช้งานนี่มันก็มีอะไรบางตัวมันอาจสิคุณภาพมันบ่ดีเนาะ
ครับเพราะมันบ่ได้
มันก็สิมันก็สิแบบสึกหรอสิหยังก็เป็นธรรมดาเนาะไอ้บอยเนาะจากแบบนั้นเนาะ
ง่ายๆเลยบินที่ทางอู่เปิดออกมาให้ว่ามันมีรายการอย่าง ให้เก็บไว้ก่อน
ครับ อันใดที่มันเกี่ยวจากการประกอบเนาะ
เพราะว่ามันจะมาอิงกันกับของทางร้านว่า
ครับ
ทางร้านได้เปลี่ยนออกหรือบ่ได้เปลี่ยนออก มันจะบ่ได้เถียงกันว่า เอาเจ้าไปซ่อมแนวใด เพราะบางครั้งแบบถ้าเป็นรถเฮ็ดสีทั้งคันแบบนี้ มันพ่นสีไปทั้งหมดนะ
ครับ แม่น แต่ว่าตัวนี้เฮาสิเอาอะไหล่ที่ถอดออกมานี่ก็คือคืนมาให้หมด คืนมาให้เบิ่งนะครับนี่ ราคาก็ตามอะไหล่ที่เฮาถอดออกนี่เนาะ ครับ ช่างเด่น นี่ครับ
มีบางตัวที่มันมาบ่หมดก็มี
คันนี้เอิ้นว่าซ่อมทั้งคันเลย ทั้งคันเลยนะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
ไอ้บอยเป็นจังได๋ อู่ประสิทธิโชคการช่าง
ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ผมก็ขับบ่ทันเป็น
แต่ว่าเฮาก็ต้องมาเบิ่งตอนเกี่ยวอีกเทื่อนึงเนาะ
เกี่ยวอีกเทื่อนึง
เดี๋ยว
ว่าสิเป็นจังได
หลังจากเกี่ยวข้าวปีนี้แล้ว เดี๋ยวผมสิมาเล่นนำ
ครับ
ผมสิมาถามไอ้บอยว่า การใช้งานจากการที่เฮ็ดจากอู่ประสิทธิโชคการช่างมาแล้ว มันเป็นจังได
ครับ
แล้วพี่น้องผู้ที่เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่นี่ เพิ่นสิตัดสินใจแนวใดจังซี้นะ
ครับ
เฮาก็จั่งค่อยมาอีกกันอีกเทื่อนึงเนาะไอ้บอยเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าประทับใจอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็ราคาที่ทางอู่เพิ่นแจ้งมานี่ ไอ้บอยคิดเห็นว่าจั่งใด
ครับ
ตรงตามที่เหมาะสมบ่
มันโดด มันโดดเกินมาอยู่ 20,000 เนาะอ้าย
แต่เพิ่นก็แจ้งตลอดบ่
เพราะตอนนั้นผมว่า
140,000
140,000 150,000 ประมาณนี้
แต่เพิ่นก็แจ้งตลอดเด้เนาะว่าต้องเปลี่ยนอันนั้นอันนี้เนาะ
ครับ เพิ่นก็โทรมาแจ้งอยู่ครับ
ก็คือแบบว่าบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้ว แล้วก็จึงมาบอกเฮาทีหลัง บ่แม่นเด้เนาะ โทรมาสอบถามคุยกันก่อนเนาะ
ครับ
ว่าอันใดมันจำเป็นต้องเปลี่ยน
ครับ
เพราะว่ารถเกี่ยวถ้ารื้อออกมาแล้วนี่ มันประเมินยากนะ ตอนประเมินในสภาพรถ ขนาดว่าตีเผื่อไว้แล้วนะ ว่าตัวนั้นก็ต้องเปลี่ยน ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน มันก็ยังมีตัวที่คิดบ่ถึงนะ ที่ต้องได้เปลี่ยนออกก็มี แม่นอยู่ บางครั้งรถเกี่ยว
แต่ว่า
มันจะบ่คือรถไถนี่มันสิจบเลย อะไรตัวนี้เสีย คือมันสิรีดออกมาได้เลยรถไถนะ
แต่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานกันยาวๆกันไปเลยเนาะ ช่างเด่น
ตัวนี้ส่วนตัวที่ทางอู่เปลี่ยนเป็นสแตนเลสก็คือยาวอยู่แล้ว แต่ตัวส่วนอื่นมันก็อายุการใช้งานมันก็มีระยะเวลาอายุของมันอยู่
สำหรับ
อะไหล่แต่ละส่วน
สำหรับไอ้บอยผมก็ว่าตัดสินใจถูกเด้ นะ
ครับ
ตัดสินใจถูกเลยเด้เนาะ
ครับ แม่น
คันแม่นบ่เฮ็ดนี่ก็คือไอ้บอยบ่เหลือดอก แล้วก็บ่ได้เงิน แล้วก็บ่เหลือหยัง
โอ้ มันเปื่อยมัน <laughs> สนิมกิน รื้อออกมา ขนาดปะผุให้ บางจุดก็บ่ได้เขียนลงในรายการนะ ปะผุบางจุดก็เฮ็ดให้ฟรีเลยก็มี ครับ บางจุด
นี่
บ่ได้คิดเงิน
มื้อนี้ชายน้อยรถเกี่ยวครับ กับช่างเด่นครับ มาส่งงานไอ้บอยเซกานะครับ ก็เป็นคันที่เฮาเคยถ่ายให้เบิ่งเนาะ ช่างเด่นเนาะ ไอ้บอยเซกาก็ไปอู่เฮา
ครับ แม่นๆ ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆคันครับ
ครับ
นี่ครับ เป็นชุดเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ได้ตัวบังเข้ากระเด็นมานะครับ ชุดเกี่ยวข้องเนี่ยก็มีเกลียวดันนะครับ เกลียวดัน ข้อสปริงนะครับพี่น้องครับ ทดสเตอร์ออเกอร์ให้นะครับ แล้วก็สายพานหัวเกี่ยวนี่ร่องคู่นะครับ ตู้เบานะครับ ตู้เบาพร้อมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดเกี่ยวข้องนะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างที่ทางอู่เฮ็ดให้ใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนลูกรอลเลอร์ แม่นหมดเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็พวกบูช พวกอิหยังที่ใส่แกนโรลเลอร์ที่มันหลวมอิหยัง ทางอู่ก็จัดการเฮ็ดให้นะครับ คันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มอีกคันหนึ่งครับพี่น้อง ตะแกรงซิ่งนะครับ ตะแกรงซิ่ง แล้วก็ โอ้ เฮ็ดทั้งคันเลยครับพี่น้องครับนี่ พวกท่อส่งเข้านะครับ แม่นเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เป็นสแตนเลส โอ้ ทนทานนะ ช่างเด่นเนาะ ท่อส่งเข้านะครับ นี่ ผู้ใดที่อยากได้นะครับ กระปุก อันนี้เขาเอิ้นกระปุกอิหยัง อันช่างเด่น นี่ หม่อง
อยู่ในพาร์ทคนบอกว่าเสื้อสกรูสอง
เสื้อสกรูสองบ่ อันนี้เฮาก็เป็นสแตนเลส เฮาก็เฮ็ดขายได้เนาะ เฮ็ดได้เนาะ
บ่ อันนี้ซื้อคือกันครับ
ซื้อบ่
มันบ่มีเครื่องปั๊ม
มันบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ
ครับ
อันใดที่เฮาซื้อ เฮาก็ซื้อเอาอยู่ดอกเนาะ เฮาบ่ได้ <laughs> เฮ็ดเอาซะอย่างดอก แต่ว่าช่วงล่างนี่ก็คือว่าจัดมาเต็มให้เลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ลูกรอลเลอร์ โอ้ ถ้าช่วงล่างก็ซื้อนี่ก็หมดหลายหมื่นเด้ ช่างเด่นเนาะ
ช่วงล่างนี่ถ้าเอาจริงๆ มันก็ขั้นเบสิกมันเลยก็คือ 20,000 นั่นแหละ
ครับ
เออ แต่ถ้าว่าเปลี่ยนลูกกลิ้งทุกลูกก็มันก็บ่อยู่แล้ว 20,000 มันก็ตีเป็นสาม
ตัวนี้มีสเตอร์ มีล้อนำหลัง มีแขน มีหยังอีกเลย
ครับ ก็ลูกปืนเกียร์ให้ สกีก็ออกบางตัว
มีแขนล้อนำอีก
ครับ
โซ่ พวกโซ่พวกหยังก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับพี่น้อง ก็นี่แหละครับ อะไหล่นี่ นี่นะครับ อะไหล่ตามที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ พี่ กองกันจุนพูนอยู่ พี่ครับ ในลังนี่ก็ ในปิ๊บนี่ก็บ่น้อยแล้วครับนี่ คลิปนี้นะครับ มื้อนี้คลิปนี้ก็มาส่งรถไอ้บอยนะครับ มากับช่างเด่น ก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจอยากให้ทางอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ไปดูแลรถให้นะครับ ก็ติดต่อมาที่ทางเจ๊รัตน์นะครับ เบอร์โทรก็ 0616263232 นะครับ แล้วก็เบอร์ช่างเด่นครับ เบอร์ช่างเด่น ผู้ใดมีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวเนาะ รถเกี่ยว อยากซ่อมรถซ่อมอะไร อยากสอบถามราคาก็ต้องถามช่างเด่นครับ โทรมาเลยครับ เบอร์หยังก่อนช่างเด่น
088 303 6470 ครับ
ครับ ก็หน้าที่
ซ่อมได้ครับ
ปรึกษาได้นะครับ ว่าอันนั้นราคาเท่าใด อันนี้ราคาเท่าใดก็ได้หมดนะครับ
ประเมินออกมาคร่าวๆ ได้ครับ แต่บ่เป๊ะนะ แต่ใกล้เคียง
พี่น้องนะครับ ที่สนใจก็มีหน้าที่อย่างเดียว ถ้าจ่ายเงินนะครับ ที่เหลือทางอู่จัดการให้ คลิปนี้นะครับ ชายน้อยรถเกี่ยว ช่างเด่น และก็กับไอ้บอย เซกานะครับ ก็ต้องลาพี่น้องไปก่อน เดี๋ยวจั่งค่อยมาสอบถามตอนไอ้บอยเกี่ยวปีนี้ครับ สวัสดีครับ เอา ขอถ่ายวิดีโอ เอาไหม
โอ้ย